กลับมาติดตามรับชมเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพามาฟังเรื่องราวเส้นทางวิบาก สิบเจ็ด ปีกว่าจะมาเป็นคณะแพทยศาสตร์จุฬา จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ในวาระครบรอบ ยี่สิบห้า ปี คณะแพทยศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ศาสตราจารย์นายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา ได้เขียนถึงประวัติการก่อตั้ง คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ที่ต้องใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปี ในการฝ่าฟันและเปลี่ยนมาเป็น คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในบทความ ทัศนาการแพทย์จุฬา ยี่สิบห้า ปีแพทย์จุฬา ศรีนครการพิมพ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ดังนี้ ทัศนาการแพทย์จุฬา ทัศนาการ แปลตามพจนานุกรมฉบับบัณฑิตว่า อาการดู ในที่นี้ นอกจากจะดูด้วยตาแล้ว ยังควรดูด้วยใจ ให้เห็นถึงมิติที่หนึ่ง คือความเป็นมาในอดีต ปัจจุบัน และดูออกไปข้างหน้า สู่อนาคตด้วย ทัศนะที่จะได้สาธยายต่อไปนี้ หากข้อคิดเห็นส่วนใดของผู้เขียน ไม่ตรงกับข้อคิด หรืออารมณ์ของท่านผู้ฟัง ก็หวังว่าจะได้รับการให้อภัย เพราะทัศนะที่จะเขียนไว้นี้ มุ่งแต่การก่อถ่ายเดียว ไม่ได้จงใจล่วงเกินท่านผู้ใดผู้หนึ่ง หรือสถาบันใดเลย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นั้น เมืองไทยมีโรงเรียนแพทย์แห่งเดียว คือคณะแพทยศาสตร์ศิริราช ซึ่งตั้งมาได้ ห้าสิบเจ็ด ปี การแพทย์แบบตะวันตก หรือเรียกว่าแผนปัจจุบัน ได้รับความนิยมของหมู่ชาวไทยมากขึ้นอย่างรวดเร็ว คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ จึงได้กำหนดขึ้น เมื่อเริ่มเปิดทำการสอนในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ในการก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์แห่งนี้ ได้มีความคิดเห็นคัดค้านอยู่บ้างจากวงการแพทย์ โดยเฉพาะจากคณาจารย์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชในขณะนั้น ด้วยมีความเห็นว่าควรจะปรับปรุงคณะแพทยศาสตร์แห่งนั้นให้ดีเสียก่อน แทนที่จะเปิดแห่งใหม่ขึ้น ซึ่งเป็นความคิดที่มีเหตุผลอยู่ไม่น้อย แม้เมื่อคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ได้เปิดทำการแล้ว ก็ยังมีเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี สมัยที่นายควงอภัยวงศ์ เป็นนายกรัฐมนตรี และนายแพทย์เล็กสุมิตร เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้ยุบเลิกคณะแพทยศาสตร์แห่งนี้ แต่บังเอิญชะตาของคณะแพทยศาสตร์ยังไม่ขาด เกิดมีรัฐประหาร เปลี่ยนรัฐบาลเรื่องจึงระงับไป จะเห็นได้ว่าเป้าหมายหลักในการก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็คือการเพิ่มผลผลิตแพทย์ ระยะนั้นเป็นระยะหลังสงครามโลกครั้งที่สองใหม่ๆ เศรษฐกิจของประเทศอยู่ในภาวะตกต่ำ คณะแพทยศาสตร์แห่งนี้จึงเกิดขึ้นโดยลักษณะพิเศษสองอย่างคือ กระทันหันและเปลืองค่าใช้จ่ายน้อยโดยปราศจากการช่วยเหลือจากต่างประเทศเป็นพิเศษในระยะเริ่มต้นอย่างคณะแพทยศาสตร์แห่งอื่นๆเปรียบเสมือนลูกที่เกิดในระยะที่พ่อแม่ยากจน ขาดผู้อุปการะ ลูกจึงเกิดมาเพื่อต่อสู้โดยแท้ ยุคแรกของแพทย์จุฬาอาจเรียกได้ว่าเป็นยุคของการต่อสู้เพื่อการเทียบคณะแพทยศาสตร์ศิริราชเมื่อเกิดโรงเรียนแพทย์ขึ้นใหม่ภายหลังมีโรงเรียนเดียวอยู่ถึงห้าสิบเจ็ดปีก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่โรงเรียนแพทย์ใหม่จะเป็นที่สงสัยของวงการแพทย์และประชาชนในแง่คุณภาพผู้บริหารของโรงเรียนแพทย์ใหม่ จึงตั้งเป้าหมายใหม่ มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนแพทย์ใหม่นี้อยู่ในระดับเดียวกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราช ในปีนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาแก่แพทย์และพยาบาลณโรงพยาบาลศิริราชพระองค์ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทตอนหนึ่งว่า พระองค์ใกล้จะมีมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ผลิตแพทย์ให้มีจำนวนมากขึ้นเพื่อให้พอกับความต้องการของประเทศชาติในการพิจารณาหาทางเพิ่มการผลิตแพทย์นั้นมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ได้พิจารณาลู่ทางต่างๆเช่น ขยายศิริราชให้รับนักศึกษามากขึ้นหรือสร้างโรงพยาบาลและโรงเรียนแพทย์ขึ้นใหม่และในที่สุดได้เห็นว่ามีอยู่ทางเดียวที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเวลานี้ให้ดีขึ้นเท่าที่สามารถจะทำได้โดยกระทันหันโดยเปลืองค่าใช้จ่ายแต่พอสมควร คืออาศัยโรงพยาบาลแห่งใดแห่งหนึ่งที่ทันสมัย เป็นสถานศึกษาแพทย์ขึ้นอีกแห่งหนึ่งศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมพรหมมาศผู้บัญชาการมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์และพระยาสุนทรพิพิธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้นจึงได้ดำเนินการขอตั้งโรงเรียนแพทย์ขึ้นใหม่อีกแห่งหนึ่งโดยปรึกษากับพลตรีพญาดำรงแพทยาคุณซึ่งขณะนั้นเป็นผู้อำนวยการกองบรรเทาทุกข์และอนามัยสภากาชาดไทยเพื่อขอใช้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นสถานศึกษาสำหรับจัดตั้งโรงเรียนแพทย์แห่งใหม่ผู้อำนวยการกองบรรเทาทุกข์และอนามัยจึงนำความกราบบังคมทูลสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าซึ่งเป็นสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยในสมัยนั้นก็ทรงเห็นชอบด้วยในการดำเนินการ ในชั้นต้นได้พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศแต่ก็ไม่ได้ตามเจตจำนงเพราะเป็นระยะที่มหาวิทยาลัยในต่างประเทศก็กำลังขยายงานหลังสงครามและขาดอาจารย์อยู่เหมือนกันได้พยายามหาทางส่งอาจารย์คนไทยออกไปรับการฝึกอบรมในต่างประเทศ แต่ในปีแรกก็ยังทำไม่ได้เพราะเป็นระยะที่ประเทศไทยมีเงินตราต่างประเทศไม่เพียงพอจำเป็นต้องรอคอย ปีต่อๆมาจึงได้ทยอยส่งอาจารย์คนไทยไปศึกษาต่อในการสอบเพื่อปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตผู้บริหารก็ได้จัดให้มีการสอบร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชในปีแรกๆข้อสอบแต่ละข้อมีกรรมการร่วมกันจากโรงเรียนทั้งสองกรรมการต่างคนก็ต่างตรวจสอบข้อเดียวกันนั้นแล้วเอาคะแนนมารวมกัน ในปีต่อมาจึงได้แยกออกข้อสอบคนละข้อและต่างคนต่างตรวจการเทียบของโรงเรียนแพทย์ใหม่กับศิริราชนี้ก่อให้เกิดปฏิกิริยาขึ้นบ้าง เช่นการที่แพทย์ที่จบจากศิริราชเติมวงเล็บท้ายพอจุดบอจุดหลังชื่อให้เห็นว่าจบจากศิริราชหรือการที่สถาบันทางการแพทย์บางแห่งรับแต่แพทย์ที่จบจากศิริราชเป็นต้นเป็นเหตุให้ศิษย์เก่าแพทย์จุฬารุ่นแรกๆต้องต่อสู้กับความกดดันดังกล่าวนี้ ในระยะต่อมาเมื่อแพทย์จุฬาสำเร็จออกมาหลายรุ่นและคณะเป็นปึกแผ่นขึ้นผลการปฏิบัติงานของแพทย์ที่จบไปจากคณะแพทยศาสตร์แห่งนี้ และผลการสอบเพื่อปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต ซึ่งสอบร่วมกับศิริราชก็แสดงว่าผลผลิตไม่ได้ด้อยไปกว่าโรงเรียนเดิมมากนัก ความจำเป็นที่ต้องเทียบกับศิริราชก็น้อยลงไปเรื่อยๆคณะแพทย์จุฬายังมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือการใช้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งสังกัดสภากาชาดไทยภาวะนี้มีทั้งข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบข้อได้เปรียบก็ในแง่ที่สภากาชาดไทยเป็นองค์การอิสระไม่ขึ้นกับรัฐบาลระเบียบข้อบังคับต่างๆก็แตกต่างจากของทางราชการ กิจการหรือบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจทำได้หรือทำได้ไม่สะดวกในทางราชการอาจมีทางทำได้ทางด้านสภากาชาด นอกจากนี้สภากาชาดก็เป็นองค์กรการกุศลที่ได้รับความเชื่อถือของสังคมเป็นอย่างดีแล้ว งบประมาณของสภากาชาดซึ่งนอกจากจะเป็นระบบเงินประมาณแผ่นดินที่รัฐบาลมอบให้แล้ว ยังเป็นเงินบริจาค งบประมาณของสภากาชาดนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้ในกิจการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ในการจัดการโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ทันสมัยในนครหลวงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้งบประมาณอย่างมากและงบประมาณที่ได้จากรัฐบาลมักไม่เพียงพอจำเป็นต้องอาศัยการบริจาคทั้งในงบการลงทุนก่อสร้างตึกและในงบดำเนินการ ดังจะเห็นได้ว่าทั้งโรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ต้องตั้งมูลนิธิขึ้น แพทย์จุฬาจึงได้เปรียบเป็นอย่างมากที่มีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งมีสภากาชาดไทยหนุนหลังอยู่ ข้อได้เปรียบก็อยู่ที่การมีเจ้าหน้าที่บังคับบัญชาสองฝ่าย ซึ่งอาจมีความคิดเห็นไม่ตรงกันได้ การติดต่อประสานงานจึงเป็นหัวใจสำคัญของการบริหาร คณะแพทยศาสตร์และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ การที่คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เป็นคณะแพทย์แห่งที่สองของมหาวิทยาลัย แพทยศาสตร์ เทียบได้กับการเป็นลูกคนกลาง ซึ่งไม่มีความเด่นในการเป็นลูกคนหัวปี และความน่าเอ็นดูของลูกคนสุดท้อง คณะแพทยศาสตร์แห่งนี้ จึงมักจะได้รับการสนับสนุนทั้งทางด้านกำลังงบประมาณ และด้านอื่นๆน้อยกว่าคณะอื่นๆ ยิ่งเป็นในบางระยะ ซึ่งผู้บริหารมหาวิทยาลัยมิได้ตั้งตนเป็นกลางแล้ว คณะแพทยศาสตร์แห่งนี้ยิ่งได้รับการสนับสนุนน้อย เห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับงบประมาณที่คณะแพทยศาสตร์ต่างๆได้รับ นอกจากนี้ความรู้สึกที่ตกค้างมาอยู่จากยุคแรก ซึ่งคณะแพทยศาสตร์แห่งนี้ต้องพยายามเทียบกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราช ทำให้คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อยู่ในภาวะใต้ความกดดัน ไม่สามารถที่จะเจริญ และมีอิสระเสรีจะใช้ความคิดริเริ่มได้ แต่ที่ประกอบกับระยะนี้ ระบบการจัดการอุดมศึกษาของประเทศเปลี่ยนแปลงไป นโยบายการรวมการศึกษาทางการแพทย์ และสาธารณสุขไว้ด้วยกัน ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน ได้จางหายไป จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มไหวตัวที่จะสร้างคณะแพทยศาสตร์ขึ้นมาใหม่ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด จึงได้มีการติดต่อและดำเนินการโอนแพทย์จุฬามาสังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นคณะแพทยศาสตร์ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การที่แพทย์จุฬาได้ย้ายเข้ามาอยู่เป็นคณะหนึ่ง ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำให้ได้มีโอกาสติดต่อแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกับคณะอื่นๆ ซึ่งเป็นบุคคลในอาชีพอื่น แนวคณะแพทยศาสตร์ กับผู้บริหารสภากาชาดเป็นไปด้วยดี กิจการของคณะแพทยศาสตร์ และของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ก็เริ่มเจริญก้าวหน้าได้ด้วยดี ทั้งคณะแพทยศาสตร์ และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ได้เปลี่ยนแปลงไปอันมากในระยะ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา หากพิจารณาตามเป้าหมายเดิม ในการตั้งคณะแพทยศาสตร์ขึ้น เพื่อผลิตแพทย์ให้มากขึ้น แล้วคณะแพทยศาสตร์ ก็บรรลุผลตามเป้าหมายที่ผลิตแพทย์ออกมาได้แล้ว ถึง ยี่สิบสอง รุ่น จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน นับเป็นปริมาณถึงร้อยละสามสิบ ของแพทย์ของประเทศ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มา เว็บไซต์ศิลปะแม็ก ดอท คอม และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ